สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเข้าพื้นที่หน่อยนะครับผมจังหวัดตากนะครับตอนนี้ ผมอยู่ข้าง แม่น้ำปิงครับ แม่น้ำปิง ก็ สักครั้งในชีวิตขอมา แผ่นดินจังหวัดตากนะครับเมืองผู้กล้า นะครับพระเจ้าตาก ผู้ที่กอบกู้เอกราชประเทศไทยผู้ที่ ทำให้ประเทศไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับผม ถือว่าเมืองนี้คือเมืองแห่งผู้กล้าโดยแท้จริง นะครับเมืองประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ตอนนี้ผมอยู่ข้างตลาดวินเทจ
อาการที่ทุกท่านเป็นมานั้น
คือ เดี๋ยวเล่า story ความเป็นมาวันนี้ก่อนก็คือ มาเอารถที่จังหวัดสุโขทัยนะครับซื้อรถเอาไว้ ทีนี้ก็คิดว่า จาก ที่จะรับรถห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณจังหวัดตากก็ประมาณ50 กิโลก็เลย บุกบาฝ่าดง มานอนที่นี่เพื่อที่จะมาไหว้ สักการะพระเจ้าตากนะครับผมที่จอดตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถดับเพลิงขอจอดสักครู่นะครับผมจะไม่ไปไหนจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถมันยาวจัดวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ใครที่อยากจะมา จังหวัดตากนะครับผมแนะนำที่พัก เลยนะไม่มีการจ้างหรอกแต่เมื่อคืนผมไปนอนแล้วผมประทับใจ ที่พักอยู่ที่ หน้ากองพลทหารราบที่14นะครับตรงข้ามเลย นะครับเป็นที่พัก ที่ดี ราคาถูกนะครับ400 บาทเตียงคู่ นะ ได้มีอาหารเช้านะครับ ห้องพัก 1,000 หรือว่าห้องพัก800 700อะไรก็กินอาหารเช้าที่เดียวกัน นะครับสุดยอดมาก ยุติธรรมมากครับ นี่ครับ ตลาดวินเทจ เสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะตอนกลางคืนนี่คือคนเยอะมากเขาบอก แต่ผมน่าจะอยู่ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไปไหว้พระเจ้าตากแล้วก็ กลับหลังไปเนี่ยข้างหลังเราเนี่ย จะเป็นสะพานแขวน ข้ามแม่น้ำปิงนะครับจะไปถ่ายทำตรงนั้นอีกสักหน่อย นะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะขับวนดู นะครับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องจังหวัดตากครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะขับวนดูตลาดวินเทจนะ ที่เขามาเดินกันเยอะๆเป็นตลาดเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองแกมกันอยู่ในนี้แหละ ตลาดวินเทจเทศบาลเมืองตากนะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งในเมืองตากนะครับ คือเข้าใจแหละว่าจังหวัดเนี้ยอยู่ไกล ถือว่าจะเป็นทางผ่านไปภาคเหนือได้ไหมก็คนก็ไม่ค่อย ผ่านทางเนี้ย ส่วนมากเขาจะไปเส้นนครสวรรค์ไป พิษณุโลกไป ทางนู้นนะครับไปเชียงใหม่เชียงราย
ไอ้มันเกียงมาทางพม่า
ทางนี้จะออกน่าจะเป็นช่องผ่านไปประเทศพม่า
แม่สอด
ไปอำเภอแม่สอด เห็นรถเขาวิ่งข้ามประเทศกัน เฮ้ยหนู วิ่งข้ามถนนโอ้ ตายแล้ว
นี่ตลาด
นี่ครับตลาดก็ประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะไปกลับรถแล้วก็กลับมาใหม่
มือสอง
แล้วก็จะพาไปดูสะพานแขวนข้ามแม่น้ำปิงแล้วก็จะไปไหว้ พระเจ้าตากนะครับก็จะ วกรถ ไปรับรถนะครับผมโอเค
ฮ้อนคักต้องยาม
ส่วนมากก็จะเป็นของที่วางกันอยู่แถวข้างแม่น้ำปิงครับเป็นพวกต้นไม้บางเป็นเสื้อผ้าคือตลาดนัดเอาง่ายๆนะเป็นตลาดนัดนะครับ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้มาจังหวัดตากนี่ครั้งแรกเลยแต่ผมคิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นตลาดคนเดิน ตอนกลางวันเขาน่าจะมาตั้งเอาไว้ตอนกลางคืนก็น่าจะมีไฟมีคนมาเดินกันเยอะเลย เพราะว่าที่โรงแรมเขาแนะนำที่เนี่ยว่าเป็นตลาดคนเดินไง
ปลากัดก็มีบัด
เป็นตลาดน้ำอ่ะ ผมก็นึกว่าเขาจะเป็นนั่งเรือนั่งอะไรขายกันตลาดน้ำเหมือน
เขาเจ้า
ดำเนิน ไม่ใช่คนละอย่าง ส่วนมากเขาจะขับรถกันก็จอดซื้อกันอย่างเงี้ย นี่ รถมันก็เลยติด คำว่ารถติดมันก็มีเสน่ห์นะ ก็คือเหมือนสงกรานต์อ่ะ อยู่ดีๆก็จอดให้มันติดเฉยๆนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดขับไปมันก็ไม่สนุกไงคือจอดเล่นให้มันติดให้ข้างหลังมันติดกันเยอะๆมันก็จะดูมีสีสันก็สนุก
แม่เติมดีคันนี้
อันนี้ดากอน หา GFR เดิมๆเมื่อกี้เห็นบัดดี้เมื่อกี้เห็นแฟมิลี่อ่ะ
เอาบัดหลัง
มาด้าแฟมิลี่สวยๆ
บ่ได้มาเบิ่งตลาดได้เบิ่งรถว่าคันใดเป็นตาซื้อ
ทางเหนือมีแต่รถสวยๆ
ถนนเขาเจ้ามันดีเนาะเลยบ่ค่อยเกิดความซนความหยังกัน
ดูนะครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานหรือว่า ทางภาคกลางที่ไม่ได้มาจังหวัดตากก็ดูไว้นี่คือความเจริญ หรือว่าพี่น้องที่ไปทำงานเมืองนอกเป็น10-20 ปี ที่เป็นคนจังหวัดตากเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ลองคอมเมนต์ดู นะ ส่วนตัวผมตื่นเต้นมากเลยผมถือว่าผมได้มาเมืองพระเจ้าตากที่ผมอยากมานาน หรือว่าชาติก่อนผมได้เป็นทหารรับใช้พระเจ้าตากวิ่งอยู่หางแถวนั่น
อีกแล้วถึงบางระจัน
ไม่ใช่นั้นอยู่บางระจันไม่ใช่นั้นบอกว่าเอ้ย หน้าตาคุ้นๆนะสงสัยโดนยาเบื่อฉันแน่เลยนะแกบอก <laughs> แกบอกว่าชาติที่แล้วแกเป็นแม่ครัว
เป็นทหาร เป็นทหารเป็นทหาร
ทีเนี้ยแกก็เลยคิดว่ามันจะไม่เหลือกันแล้วแหละแกก็เลยทำกับข้าวใส่ยาเบื่อให้ตายให้กิน แม่ครัวคนนั้นก็
ว่าแม่นเป็นผัวแม่นั่นว่าแม่นเป็นผัวแล้วติแล้วก็เอายาเบียใส่
อ่ะเดี๋ยว ตอนนั้นเราไปกับดินด่วนเนาะไปด้วยกันกับพี่วุฒินะ สิงห์บุรี สิงห์บุรีก็เป็นเมืองผู้กล้าแต่เมืองผู้กล้าสิงห์บุรีเนี่ยบางระจันเนี่ยคือเขาปกป้องหมู่บ้านของเขาเฉยๆ เขาไม่ได้รบเพื่อประเทศชาตินะเขาปกป้องหมู่บ้านบางระจันแต่เนี่ยพระเจ้าตากเนี่ยคือรบเพื่อชาติบ้านเมืองเลยนะเนี่ย รบเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยไม่โดนพม่ายึด นะครับตีให้แตกไล่กลับประเทศนะครับ ก็มีประวัติศาสตร์ให้รับรู้กันเนี่ยผมก็เลยถือว่าผมนี่ อยากมาสักครั้งในชีวิตก็ยังดีเนี่ยถึงจะ แบบมาไม่ถึงวันก็แล้วแต่มาแป๊บเดียวก็แล้วแต่ถือว่าได้มานอนได้มาเห็นกับตานี่ครับสะพานแขวนเดี๋ยวพาเดินลงไปดูครับ